그만할래. 네가 어디에서 뭘 하던 이젠 정말 상관 안 할게. 비켜줄래. 이제와 울고불고 매달리지 마. 'Cause I don't care. I don't care. 'Cause I don't care. I don't care. Boy, I don't care. 여자들의 다리를 훔쳐보는 네가 너무너무 한심.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์สาวสาวสาวค่ะ
ค่ะ ศุก
ศุกร์ที่ 8
ร์ที่ 8 พฤษภาคม
พฤษภา
กำลังนั่งเถียงอยู่ค่ะคุณผู้ชมคะสองคนนี้ว่าเพลงวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้เท่าไหร่
ศุกร์บ้าง 8 8 บ้าง 9 บ้าง
ใช่จำวันไม่ค่อยได้ซะแล้วเดี๋ยวนี้
วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม
เออ
ใช่
2558 ค่ะ
ค่ะ
ช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ ก็มาอรุณสวัสดิ์กันทุกๆ สุดสัปดาห์ก่อนที่จะไปพักผ่อนกันก็เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ
อืม
ใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่างไร
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะ 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปีก็มีความสุขในช่วงชีวิตได้
อืมอืม ค่ะใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะแป๊บๆเวลาผ่านไปรวดเร็วมาก
ใช่
ค่ะ
เมื่อวานนี้ยังรู้สึกว่า18อยู่เลย
วันนี้ล่ะ 36 แล้ว
80 โอ๊ย <laughs>
เมื่อวาน 18 วันนี้ 36 แล้วนะคะท่านนะ
นั่นน่ะสิ
ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองในช่วงระหว่างวัยนี่ก็สำคัญนะ
ผ่านไปเร็ว ค่ะ
เด็กก็รับประทานอาหารที่เหมาะกับเด็ก ผู้ใหญ่
อืม
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยวัยรุ่นก็รับประทานอาหารที่เหมาะกับช่วงอายุของเรา
ใช่ใช่
อืม
30-40 วัยชราทานยังไงอะไรยังไงก็ต้องดูแลกันต่อไปด้วย
อืม ดูแลสุขภาพกันเรื่อยๆทุกๆช่วงวัยที่จริงต้องบอกว่าแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็มีอาหารการกินที่เหมาะสมู
ใช่ ถ ก
สำหรับช่วงวัยนั้นๆอยู่ด้วย
ค่ะ แล้วก็สมัยนี้เนี่ยเขามีเทรนด์
Fit and firm
fit and firm
อ
ออกกำลังกายเหรอ
ืม
ออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์
อืม
ช่วงนี้อาหารที่มีประโยชน์นี่ไม่ใช่แค่ทาน5หมู่อย่างเดียวแล้วนะ เขามี
ค่ะ
ต้องมี 6หมู่
ทานคลีน เขาจะมีการทานคลีนด้วยนะ
อ๋อไม่เข้าใจว่าต้องกินให้ครบ6หมู่
สมัยนี้จะมีแบบเมนูที่
แล้วมาถามว่าหมู่ที่6คืออะไร หมู่ที่6 คืออิ่มค่ะคุณ
คืออะไร คืออิ่มมาก
อิ่มมากไม่ใช่เหรอ
ไม่ที่บ้านมี 12หมู่บ้านอ่ะ
ไม่ใช
อ๋อ
ต้องเดิน
่
ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกันนะ
กิน
นะการรับประทานอาหารการกิน
อ๋อพี่ก็จะไปกิน 12หมู่
ตอนนี้มันจะมีอาหารจำพวกอาหารคลีน
<chuckles>
อา
เพื่อสุขภาพ
อืม
บางคนก็รับประทานอาหารครบ5หมู่แล้วแหละ
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อทำความสะอาดร่างกายก็จะเน้นพวก
อืม
ล้างพิษดีทงดีท็อกอะไรก็ว่ากันไป
ผัก ใช่ ทานผักผลไม้เยอะๆ แล้วก็อาหารที่ไม่มีไขมันอุดตัน
อืม
วันนี้ค่ะกินตามช่วงวัยให้ร่างกายฟิตเปรี๊ยะ เราจะมาดูกันว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้าง
อืม
เดี๋ยวเริ่มจากอายุเลข2กันก่อนก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
อุ๊ยคุณเคยคิดเลย
อาหารของสาวเลข2ค่ะ เริ่มต้น 20 21
ค่ะ
อืม
แล้วก็ 22 ประมาณนี้นะคะ
<laughs> เหรอคะ
อืม
เป็นวัยที่กำลังเริ่มต้นชีวิตทำงานหาคู่แต่งงาน
อืม
ค่ะ
ช่วงนี้กำลังออร่าหาแฟนอะไรอย่างนี้
ลำบากมากค่ะ <laughs>
หาคู่ชีวิตอะไรอย่างนี้นะ
อืม
เออ
คะ หรือว่าอาจจะมีแฟนแล้วอาจจะเตรียมตัวที่จะมีลูกอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ชีวิตที่ผันผวนเช่นนี้ค่ะคุณผู้ชม มีผลต่อการเลือกอาหารการกินอาหารที่เราจะนำมารับประทาน
ค่ะ
ดังที่นักวิจัยด้านแพทย์แห่งมหาวิทยาลัยบราวน์ในสหรัฐนะคะ พบว่า สาววัยนี้บริโภคฟาสต์ฟู้ดเพิ่มขึ้นกว่าตอนวัยรุ่นเนี่ย 25% เป็นผลให้พวกเขาขาดสารอาหารที่สำคัญนะคะ
อืม
แถมวงสังคมที่มากขึ้นก็เพิ่มโอกาสดื่มแอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์ก็เพิ่มน้ำหนัก
ใช
บางคนอด่อาหารเช้าต้องนี่นู่นเที่ยงเย็นทาน
โอ้โอ้ เนี่ยเออๆ
จัดระบบมาอย่างด
ไม่ได้
ี
แต่กลางคืนตกดึก
พอ 4 ทุ่มปั๊บ
Alcoholism มาทันที
จัดเต็มลิซึมมาทันทีนะคะ
อา
ก็ทำให้อ้วนแล้วก็ร่างกายก็ไม่แข็งแรงนะ
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ควรรับประทานนะคะคุณผู้ชมสาวเลข2เนี่ยเริ่มต้นอายุ 20 จนถึง 29 เลยเขาบอกว่าควรทานโปรตีนให้เยอะๆ
ค่ะ อ
อืม
โปรตีนเนี่ยเขาบอกต้องทานเลยนะ
ืม
เป็นสิ่งที่จำเป็น และการอดอาหารในช่วงนี้ทำให้ส่วนสูงไม่เพิ่มด้วย อย่าทำ
ค่ะ
อย่าทำ อย่าทำเด็ดขาด
ไม่เพิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่อด
ใช่ เพราะว่าขาดโปรตีนที่จะไปช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
<chuckles>
ค่ะ
นักโภชนาการแนะนำเลยค่ะคุณผู้ชมว่าควรที่จะได้รับโปรตีน
ค่ะ
60-70 กรัมต่อวันซึ่งนั่นมีอยู่ในเนื้อไก่ลอกหนัง
อืม อืม
ค่ะ
เนื้อไก่ที่ไม่มีหนังนะหนังมันก็จะทำให้แบบ
ไม่มีหนัง เป็นมันเนาะ
มันอ้วนอีกนะ
อืม
เนื้อไก่ลอกหนัง เนื้อสเต็ก ปลา ไข่ ถั่ว เต้าหู้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นมที่มีโปรตีนสูงๆเนี่ย
อื
ค่ะ
ม
แนะนำว่าทานไปเลยไม่ต้องกลัวอ้วนไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยมีคุณค่าสารอาหารที่ดีกับร่างกายของเรา
ค่ะ
โพแทสเซียมค่ะ กล้ามเนื้อและหัวใจต้องการโพแทสเซียมนะคะคุณผู้ชม
อืม
ผู้หญิงวัยนี้กลับได้รับโพแทสเซียมไม่ถึงครึ่งของปริมาณที่เขาแนะนำว่าให้ได้รับโพแทสเซียม
อืมมาจากอะไรบ้าง
อันได้แก่ผลไม้2ถ้วย
ค่ะ
อา
เช่น แอปเปิ้ล กล้วยหอม โยเกิร์ต สตรอเบอรี่สด ผักสด 2ถ้วยครึ่ง
ค่ะ
ก็มาใส่ถ้วย
ตังต้องตวงเลยใช่ไหมเออ
สวยด้วยอร่อยด้วย ไม่ถ้าใครทานได้เยอะๆ อันนี้ก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับคนที่บอกว่าไม่ค่อยชอบเลยต้อง
ก็ดีอยู่แล้วเนาะผลไม้นะคะ ใช่บางคนกินผักไม่ได้กินผลไม้ไม่ได
ขอปริมาณขั้นต่ำได้ไหมอ่ะก็ถ้วยหนึ่งผักสักถ้วยครึ่ง
้ อาแต่ว่า เดี๋ยวนี้เขามีอาหารที่แบบว่าใครที่ไม่ชอบกินผักผลไม้สดๆนะมีพวกเครื่องดื่มที่สำเร็จรูปเป็นผักผลไม้ที่เป็นสายใยอาหารมาให้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนะคะก็หาอะไรที่มันทดแทนกันนิดหนึ่ง
ก็นิดนึงแต่ว่าต้องดูปริมาณน้ำตาลนะนี่ไปหาเครื่องดื่มที่เป็นน้ำผลไม้มาก็จริงอ่ะเหมือนกับ
นะคะ เออใช่แต่ว่า แต่เป็นน้ำตาลด้วยเนาะ
ดูน้ำตาลข้างกล่องแล้วคือ15 กรัม
<chuckles>
ค่ะ
อ่ะต่อ1หน่วยบริโภค1กล่องอ่ะมันก็ต้องดูว่า
อืม เออกินน้ำตาลไปมากกว่าอีกนะคะ
หา ใช่น้ำตาลอาจจะเยอะกว่าผลไม้ที่เราได้
อืม
ใช
รับประโยชน์ก็ได้ต้องเลือกนะคะโอเมก้า
่
3 ค่ะคุณผู้ชมกรดไขมันดีที่ช่วยเพิ่มฮอร์โมนเซโรโทนินในสมองหรือสารแห่งความสุขที่เหมาะสมกับวัยสาวเลข2นะคะที่
ค่ะ
ค่ะ
อ่อนไหวในเรื่องเครียดต่างๆได้ง่ายในการเริ่มชีวิตต้นทำงานแล้วก็มีมากอยู่ในอาหารอย่างปลาทูน่าแซลมอนรวมถึงถั่ววอลนัทเมล็ดแฟลกแล้วก็น้ำมันคาโนล่าเหมือนที่บอกไปมันเป็นอาหารจำพวกอาหารคลีน
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราทานถั่วนี่เราไม่อ้วนนะแล้วก็ช่วยบำรุงสมองด้วยความจำก็ดีขึ้นด้วยแถมได้รับโอเมก้า
อืม
3 เป็นกรดไขมันที่ดีช่วยเพิ่มฮอร์โมนที่มันสร้างความสุขให้กับเราได้บางทีนั่งเครียดๆนะทำงานเนี่ยหิว
ค่ะ
ลองไปซื้อถั่วหรือว่าซื้ออัลมอนด์พวกนี้มาเคี้ยวมันอิ่มไปเลยนะแล้วก็ทำให้เรามีค่วามสุขเพิ่มขึ้นด้วยเพราะเราไม่หิวไง
มานั่งกินเล่นเนาะ ใช คือเราไม่หิวทำงานได้มากขึ้นและที่สำคัญก็คืออาหารพวกนี้เนี่ยไม่อ้วนด้วยนะ
ไม่อ้วนทานไปเลยทานทั้งวันทานไป
ใช่ไหมคะ
ใช
เลย่
นะคะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เขาบอกว่าคราวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก
ค่ะ
step สำหรับอายุเออ
อะไรคะ
อาหารของสาวเลข
เลข3
จ้ะ
3
ค่ะ
แหมทำไมต้องเลือกโดนฉันด้วย
<laughs>
เลยเอามาฟังค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าผู้หญิงวัยนี้มีชีวิตที่ยุ่งมาก
ค่ะ
ไหนจะลูกไหนจะงาน
ใช่
อืม
ลืมกินข้าวบ้างเป็นบางมื้อใช่แถมสัญญาณความเสื่อมเริ่มมาเยือนตั้งแต่ริ้วรอยบนใบหน้าไปจนถึงความเจ็บป่วยทางกาย
ไหม อืม เออ
เขาบอกว่าดร.เจมส์โอฮิลนะคะผู้อำนวยการศูนย์โภชนาการแห่งมหาวิทยาลัยโคโลราโดแนะนำว่าถ้าผู้หญิงวัยนี้เนี่ยลดน้ำหนักลงได้สัก 10% จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเกี่ยวกับระบบย่อยและโรคเครียดลงได้ดิฉันไม่ต้องลด
ค่ะ
อืม
แล้วค่ะคุณผู้ชม
เครียด
เอาน้ำหนักให้พอดีพอดีนะ
ใช่อย่างต่อไปเขาบอกว่าควรกินโฟเลตส่วนใหญ่ผู้หญิงวัยนี้เนี่ยจะมีลูกซึ่งสารอาหารตัวนี้สำคัญมากต่อการตั้งครรภ์เพราะป้องกันไม่ให้เด็กเป็นดาวน์ซินโดรมและช่วยให้ร่างกายผลิตเซลล์ใหม่ได้ตลอดเวลารวมถึงลดความเสี่ยงโรคหัวใจด้วยที่สำคัญนะคะเขาบอกว่ามันบริโภคอาหารอย่างถั่วชิกพีหน่อไม้ฝรั่งผักโขมบรอกโคลีอะโวคาโดน้ำส้มคั้นและธัญพืชต่างๆให้ถึงปริมาณ400ไมโครกรัมต่อวันด้วยนะ
เออ ค่ะ
เป็น
อืมเป็น
คะ
อาหารที่เหมือนไกลๆเรานะไม่ค่อยได้กินอ่ะเออ
โฟเลต ผักโขมหน่อไม้ฝรั่ง
ใช่
ป้องกันเอาไว้นะ
หน่อ
เออ
โอ้มี
ไม้ฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาปลูกที่บ้านเราได้แล้วด้วยนะอย่างเช่นเรามีกระถางหลังบ้านเนี่ยเราก็ปลูกต้นหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะ อ
ก็จะเหมือนกอืไผ่เล็กๆกอไผ่ย่อส่วนขนาดเล็กม
ม
แล้วมีประโยชน์ด้วยนะ
าก
สวยด้วยกินได้ด้วย
อืม ค่ะ
นะคะ
นะคะ
อย่างต่อไปอาหารที่สำคัญก็คือไฟโตนูเทรนนะคะประกอบด้วยสาร antioxidant อยู่มากช่วยชะลอความชราป้องกันโรคหัวใจและมะเร็งมีมากในผักนะคะแล้วก็ dark chocolate ไวน์แดงแล้วก็กาแฟด้วยนะคะ
อืมกินได้เหมือนกันนะ
อย่างต่อไปเหล็กค่ะไม่ต้องไปซื้อที่
ค่ะ
กินเหล็กกัน
ร้านวัสดุ
<laughs> กิน
เลย
ก่อสร้าง
เหล็กค่ะ
ค่ะ
นะจ๊ะบางคนบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปร้านวัสดุก่อสร้างนะคะก็บอกว่าเหล็กนั้นจะมีผลจากการทดลองรองรับว่าผู้หญิงที่ขาดธาตุเหล็กทำงานใช้ความรู้ความจำเนี่ยได้แย่กว่าผู้ที่ได้รับเหล็กอย่างเพียงพอนะคะ
เออ กินเลยค่ะขาโต๊ะนี้
นะดูก่อนขึ้นสนิมหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าฉะนั้นควรกินอาหารเหล่านี้ทุกวันอย่างเช่นอะไรบ้างที่มีธาตุเหล็กท่านไม่ต้องไปร้านวัสดุก่อสร้างค่ะไปที่ตลาดซื้อหอยลาย
<laughs> ค่ะ
อืม
ซื้อเนื้อวัวซื้อธัญพืชอบกรอบนมถั่วเหลือง
อืม
เมล็ดฟักทองแล้วก็เนื้อไก่อย่างที่น้องโบบอกก็คือเนื้อไก่ไม่ติดหนัง
อ
ค่ะไก่นี่ก็มีประโยชน์นะสำหรับคนที่ไดเอทก็ทานไก่เพราะว่าไก่ไม่ค่อยมี
ืม ไม่มีไขมัน
ไขมันมาก
ใช
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลดน้ำหนักเขาบอกว่าให้กินสัตว์เล็ก
่
อืม
กินพวกปลา <chuckles> กินมดเออ
กินมด
อันนั้นอดอยาก
ดูดิ
อันนั้นเข้าข่ายอดอยากเออ
กินมด เป็นตัวชะมด
เออ
เฮ้ยไม่ใช่มดแดงก็กินได้เห็นไหม
อะไรประมาณนั้นนะ มดแดงก็กินได้เห็นไหม
เอออันนี้
เออบ้านเรา
อร่อย
มดแดงราคาสูง
เป็นอาหารยอดฮิตนะ
แพงด้วย
ไฮโซเลยนะวันไหนได้กินไข่มดแดง
คะกินมดแดงกินตัวต่ออะไรประมาณนั้นน่ะ
เออกินด้วงกินอะไรอย่างงี้
โอ้โอ้ ว่าแล้วก็จัดไปสักหนึ่งเมนูนะขอกินมดแดงนิดนึงนะ
จ้ะ
ก็หอยลายหอยลายก็เป็นเมนูที่ทานง่ายอร่อยก็
ใช
อืม
ผัดหอยลาย่เนื้อวัว
น้ำพริกเผานะ
ธัญพืชอบกรอบ
พูดถึงก็หิวขึ้นมาทันที
ว่าแล้วก็ไปสอยมดแดงกันเถอะ
นะคะ ว่าแล้วไปต่อกันอีกสัก step หนึ่งนะคะอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ห่างไกลกับดิฉันนิดนึงนะคะส
วายออกตัวออกตัวออกตั
คือ
าวหมายเลข
วแรง
4ค่ะใครที่บอกว่าย่างเข้าหมายเลข4แล้วนะคะก็เป็นช่วงวัยที่ผู้หญิงเนี่ยจะกลับมามีเวลาให้กับตัวเองอีกคนนึงนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทว่าหน้าท้องเนี่ยกลับย้วย
อืม
ก้นห้อยนิดนึงต้นขาเพลนิดนึงแล้วนะคะ
คือชีวิตผ่านอะไรมาเยอะ
ผ่านการอุ้มท้องมาแล้วไงแล้วก็ให้นมลูกมา
อืม
อืม
หลายปีนะคะบอกว่าทำให้การเลือกกินเนี่ยมีความสำคัญไม่แพ้กับการที่จะให้เวลาไปกับการทำเล็บทำผมนะคะ
ค่ะ
ให้เวลาให้ความสำคัญนิดนึงนะคะบอกว่านักโภชนาการเนี่ยได้เสริมว่าทุกๆ10ปีหลังจากอายุขึ้นเลข4แล้วค่ะร่างกายเราเนี่ยต้องการแคลอรี่ลดลง
ค่ะ
1% นะคะหรือเทียบเท่ากับคุกกี้1ชิ้นในแต่ละวันเลยต้องการลดลงแล้วนะอย่าไปกิน
อืม
ค่ะ
เพิ่มนะคะเท่ากับคุกกี้1ชิ้นเลยนอกจากนี้คุณกินอาหารทุกๆ
ค่ะ
3-4 ชั่วโมงค่ะเพื่อกระตุ้นระบบเมตาบอลิซึมให้ดูดซึมอาหารได้ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีไขมันตกค้างเป็นส่วนเกินของร่างกายนั่นเองใครที่บอกว่าขึ้นเลข4แล้วอุ๊ยขาใหญ่ขึ้น
หย่อนคล้อย
มีเซลลูไลท์นะหน้าอกหย่อนคล้อยหน้าท้องเริ่มป่องแล้ว
ต้องปรับการรับประทานอาหาร
ใช่ค่ะควรกินอะไร ย้อนกลับมาเลยนะควรกินแคลเซียมเขาบอกว่า
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะเด็กนะคะตอนนี้เลข4เริ่มกินแคลเซียมเสริมสร้างกระดูกได้แล้วนะคะเพราะบอกว่าใกล้วัยหมดประจำเดือนเนี่ยเอสโตรเจนที่ใช้สร้างกระดูกก็จะลดลงนะคะแถมการดูดซึมแคลเซียมเนี่ยจากอาหารก็ได้ประสิทธิภาพลงด้วย
ค่ะ
ดังนั้นควรเพิ่มแคลเซียม 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะแล้วก็นมที่มีโฟเลตทุกๆวันด้วยนะคะ
ค่ะ
สมัยนี้ก็มีให้เลือกเยอะนม
ใช
ค่ะ
แคลเซียมสูงโฟ่เลตสูงก็หามาดื่ม
บางคน ผู้ใหญ่บางคนบอกว่ากินนมแล้วไม่ย่อยก็เลยไม่อยากจะกิน
เออ แม่พี่ไม่ค่อยชอบทานนม
ใช่จริงเลยค่ะ
อืมต้อง
เขาบอกว่าไม่ชอบตั้งแต่เด็กเลย
ให้ทานนมที่แบบว่าทำจากธัญพืชอย่างเช่นนมถั่วเหลืองอะไรประมาณนี้อืม
ทานจากถั่วเหลือง มีแคลเซียมพวกนี้เพราะว่าวัยนี้เนี่ยเริ่มต้องเขาเรียกว่าสร้างกระดูกให้กับตัวเองแล้วนะความแข็งแรงของกระดูกเริ่มจะลดลง
ใช่
แล้วการทานอาหารเหมือนที่น้องเพลงบอกอาจจะทานครั้งละนิดนึงแต่ว่า 3 ชั่วโมงก็
ทานให้บ่อยขึ้น
อืมๆใช่ๆ
ทานเลย3ชั่วโมงก็ทานเลยเพราะว่า
ค่ะ
ครั้งละน้อยๆแต่บ่อย
มันจะได้ย่อยได้
ใช
ครั้ง
ใช่จะได้ไม่ไปสะสมอยู่ในท้อง
่ โอเคใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าวิตามินดี
ค่ะ
ขึ้นชื่อว่าวิตามินดีต้องดีอยู่แล้วใช่ไหมคะช่วยให้การดูดซึมแคลเซียมเนี่ยดีขึ้นเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันมะเร็งเต้านมแล้วก็ลำไส้นะคะรวมทั้งเรื่องของหูตึง
อืม ค่ะ
<laughs> ใครที่บอกว่าไม่ค่อยได้ยินแล้ว
แม่แม่ขอเงินหน่อยแม่แม่
ไม่ได้ยินเลย
แม่ได้ยินไหม
ยิ่งจะไม่ได้ยินเข้าไปใหญ่เขาบอกว่าซึ่งวิตามินตัวนี้นะคะไม่มีไม่พอจากอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันค่ะจึงควรเสริมที่ 600 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันก็หาพวกอาหารเสริมที่มีวิตามินดีนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าหาอะไรไม่รู้กินจากอะไรแล้วนะร้านยาอาหารเสริมช่วยคุณได้วิตามินดี
ค่ะ เอาเป็นวิตามินดีอัดเม็ด
ค่ะ
ใช่นะคะไฟเบอร์ค่ะทีนี้ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ
อืม
ค่ะ
มีมากในผักและผลไม้รวมถึงข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตต่างๆค่ะ
อื
อื ก็แนะนำกันไปนะคะ หารับประทานได้ทุกสิ่งทุกอ่
ใช
ย่างอย่าคิดว่าจะไปปลูกยังไงจะไปหาที่ไหนนะคะ
<chuckles>
ใช
ท้องตลาดมีขายเยอะ
่
ใช่แต่ที่สำคัญต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่เนี่ยจำเป็นอยู่แล้วเพียงแต่
มาก ค่ะ
ค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยเรามาแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้หญิงที่ต้องการดูแลสุขภาพมากขึ้นในแต่ละช่วงวัยนั่นเองว่าควรจะได้รับสารอาหารอะไรเป็นพิเศษพิเศษบ้าง
ใช่
แล้วเมื่อสักครู่ที่เราเห็นข้าวไม่ขัดสีมีประโยชน์
อืม
อืม
มาก
มาก
ค่ะ
บางทีเหมือนตอนนี้เราอาจจะคิดว่ามันไม่อร่อยเลยอะ
ไม่
มันกิน
กิน
อร่อย
ยาก
กับอะไรก็ไม่อร่อยจริงๆนะแต่ว่าพอถึงช่วงอายุเวลาหนึ่งอะเขาจะคิดว่ามันอร่อยเราต้องทานเพื่อสุขภาพ
<chuckles> วัยหนึ่ง
ใช่
ถ้าเราเริ่ม
อืม
แล้ว
ได้นะเลข2เลข3ก็ทานได้ก็ทานไปก่อนเพื่อที่จะสะสม
ค่ะ
สิ่งดีๆไว้ในร่างกายของเราเวลาต่อไปข้างหน้าเราจะได้ทานง่ายแล้วจะมีเมนูที่อร่อยๆเข้ามาแบบ mix and match กับของที่มันเคยไม่อร่อยมาก่อนอย่าง
ใช่
ใช่ค่ะ
นี้นะคะ
ไปตะลงตลาดก็แบบว่าซื้อติดตู้เย็นไว้บ้างพวกผักพวกผลไม้พวกเนื้อสัตว์เราพยายามอย่าเป็นมนุษย์แคปซูลกันเยอะเพราะว่ามันจะส่งผลต่อกระเพาะอาหารด้วย
อืม
ใช
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นเราบอ่กว่าเราซื้อวิตามินแคปซูลเนี่ยมาครบ5หมู่แล้วนะคะจะยันหมู่19หมู่20เราซื้อเรามีหมด
อืม ไม่ต้องกิน <chuckles> อา
วันหนึ่งกินไปกำมือ
กินเป็นกำๆอ่ะ
วันหนึ่งกินไปกำมือแล้วกระเพาะของเราเนี่ยจะย่อยอะไร
ใช่
อา
ย่อยแคปซูลกันไปพูดถึงเรื่องของแคปซูลพูดถึงเรื่องของยานึกขึ้นมาได้ค่ะว่าหลายคนที่บอกว่าเป็นโรค
ย่อยแคปซูลกันไป
เรามียาสามัญประจำบ้านกันทุกคนถูกต้อง
ใช่
อืมใช่
ไหมแล้วก็ยาชนิดหนึ่งแหละเพียงเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีคือพาราเซตามอล
ถูก
อืม
สับ <chuckles>
แล้วคือปวดอะไรเจ็บอะไรก็
ก็พารา
มารวมกัน
พารา
เออทุกอย่างคือตกอยู่ที่พาราหมดเลยใช่ไหมเป็นอย่างนั้นไหมบางคนบอกว่ามาคะ
ใช่ ถูกต้องบางคนเขาก็บอกว่าไปหาหมอคือเคยอ่านนะไปหาหมอหมอวินิจฉัยแล้วว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะ
หมอก็ให้พารามา
ค่ะ
คุณกลับบ้านนะพักผ่อนทานน้ำเยอะๆเหมือนเป็นหวัดเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็
อืม ค่ะ
ตื่นขึ้นมามันก็จะดีขึ้นเองแล้วไม่ได้จ่ายยาอะไรแล้วก็แบบมาโวยวายหมอแบบ
ใช่
อืม
ยาพาราสักเม็ดหมอก็ไม่ให้มา
ก็ไม่ให้
อืมจริงๆนี่บางคนที่เขาไม่ใส่ใจสุขภาพเลยบางคนเขาบอกว่าทานอาหารไม่เป็นเวลาพอ
เพื่ออะไร
ค่ะ
ค่ะ
ทานอาหารไม่เป็นเวลาปุ๊บเขาปวดท้องพอปวดท้องแล้วจะส่งผลต่ออารมณ์แล้วก็ปวดศีรษะพอปวดศีรษะปุ๊บเขาก็บุกพาราเข้าไป2
อืม
3 4 5เม็ดกินติดต่อกันเป็นเวลานานจะส่งผลต่อการเป็นโรคกระเพาะได้พอส่งผลต่อ
เออ ค่ะ
อืม
การเป็นโรคกระเพาะยังไม่พอถ้าเยอะๆอาการหนักเข้าปุ๊บปั๊บก็พาราทั้งๆที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยทานข้าวไม่ตรงเวลาพอปวดหัวปุ๊บก็พาราวันหนึ่ง4
อืม
คือ
อืม
5 เม็ด
ทุกสิ่งอย่างอะพาราหมดเลย
ก็จะสะสมทำให้ไตของคุณเนี่ยทำงานหนักได้เป็นส่งผลต่อตับและก็ไตโดยตรง
อืม
และจะ
เลย
ใช
บอกคุณผู้ช่มว่าไม่ใช่แค่ส่งผลต่อตับอย่างเดียวคุณ
อืม
น่ากลัว
จะเป็นคนเฉยชาคุณจะเป็นคนไม่มีความรู้สึกอะไรต่อไปถ้าเกิดคุณกินยาพาราเยอะ
อืม
กลายเป็นคนเย็นชาไปเลย
ใช
ๆถูกต้องช่วงหน้าค่ะเขาบอกเหลือเชื่อกินพาราเผลอๆเนี่ยจะกลายเป็นคนเย็นชากว่าเดิมไม่
่ อืม
โอ้
รู้สึกรู้สาอะไรทีนี้แหละคุณ
มันดูเหมือนกับว่ามันดูเหมือนกับว่าเป็นนามธรรม
วันนี้ฉันกินเม็ดนึงถูกไหมอะฉันหายใช่ไหมพรุ่งนี้ฉันกินเม็ดนึงไม่หายแล้วฉันขอเป็น 2เม็ด
อา ใช่ไหม ทนเพิ่ม
เออดื้อยาภาวะ
ดื้อยาไป
อืม
ดื้อยาแล้วก็
เรื่อยๆ
ค่ะ
จะดื้อต่อคนรอบข้างด้วย
<chuckles> นี่ไม่
ดังนั้นอย่า
อืม
ดีเลย
กินพาราเยอะนะคะช่วงหน้ามาดูค่ะว่าการกินพาราเผลอๆจะกลายเป็นคนเย็นชากว่าเดิมได้ยังไงนะคะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวชม
ค่ะ
Bird Eye View สักครู่แล้วกลับมาติดตามพารากันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปวดหัว
Bird Eye View
Bird Eye View สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่พศพาตามมาที่ไหนเนี่ย
วันนี้แหละครับตามมานี่ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่อะไม่รู้ว่า
วันนี้ผมพาน้องตาลมา ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสาย 41 ครับ ถนนเอเชีย ขาลงจากกรุงเทพมหานครสู่ภาคใต้ครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ปั๊มคาวเทคที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ที่ปั๊มมีอะไรอะคะค่ะ
ก็มีน้ำมันสิครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับก็จะพามาเข้าห้องน้ำครับ
เรามาทำอะไร เข้าห้องน้ำเหรอคะคิดอะไรกับตามตัวเนี่ย
ใช่ ไม่ได้คิดหรอกครับหน้าตาแบบนี้ครับ แต่ว่าความพิเศษของที่นี่ครับ เป็นสุดยอดส้วมเขต 11 สุราษฎร์ธานีนะครับ
โอ้โห ตาลอยากรู้เลยสิคะว่าหน้าตาของสุดยอดส้วมระดับเขต11เป็นยังไง หน้าตาอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
หน้าตาของส้วมครับ
ค่ะ
ตามไปดูกันเลยครับตามมาครับ
ค่ะตามเลยค่ะ
วัยชรา เด็กทุกคนเกิดมามีน้ำหนักดีและมีปัญญา พัฒนาการดีสมวัยสูงใหญ่แข็งแรงทั่วหน้า ไม่ตั้งครรภ์ก่อนวัยทุกวัย
ค่ะความตั้งใจแรกนะคะเมื่อมาดำเนินการเปิดปั๊มน้ำมันที่อำเภอแห่งนี้นะคะ ด้วยเนื่องจากว่าเราอยู่ในอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งเป็นอำเภอแรกถือเป็นประตูด่านแรก ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเราจึงเกิดความคิดที่ว่าจะทำยังไงให้นักเดินทางที่ผ่านไปมาเนี่ยสามารถที่จะ เกิดความประทับใจและจดจำอำเภอของเราได้นะคะจึงเกิดเป็นแนวคิดห้องน้ำซุปเปอร์เทพขึ้นค่ะรู้สึกภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ทางปั๊มน้ำมันคาลเทคนะคะ กับ ร้านวัสดุก่อสร้างซุปเปอร์โฮมนะคะยังมีความประสงค์ที่จะให้ความช่วยเหลือกับหน่วยงานใดที่ต้องการจะสร้างส้วมที่ถูกมาตรฐาน HAS ของกรมอนามัยในถิ่นทุรกันดารนะคะสามารถแจ้งความประสงค์มาได้ค่ะโดยทางเราจะให้สุขภัณฑ์ราคาพิเศษเลยค่ะ
อนามัยส่งเสริมคนไทยสุขภาพดี ถึง 80 ปียังแจ๋ว
ครับก็ถือว่าเป็นชื่อเสียงของอำเภอท่าชนะนะครับที่มี สถานบริการประเภทปั๊มน้ำมันที่ได้ มีห้องน้ำได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับเขต จะเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงของอำเภอท่าชนะให้นักท่องเที่ยวรู้จักสร้างภาพพจน์ที่ดีก็เป็นการสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขด้วย แล้วก็จะช่วยรณรงค์ให้ สถานประกอบการต่างๆเนี่ย นำไปเป็นต้นแบบนะครับ สถานศึกษา บริษัทห้างร้านต่างๆหน่วยงานเอกชนต่างๆเนี่ย ไปเป็นต้นแบบในการสร้างห้องน้ำที่มีมาตรฐาน HAS กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้ก็เกิดขึ้นจากความตั้งใจจริงของผู้ประกอบการซึ่งเป็นเอกชนนะครับและก็ได้รับกำลังใจจากทุกภาคส่วนขอบคุณทุกท่านไว้ในที่นี้ครับ
ภาพความหวัง ของเมืองสุข
สำหรับส้วมที่ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขต ทางโรงพยาบาลทางสาธารณสุข เห็นว่า ได้เฝ้าดู เกี่ยวกับการดำเนินงานของตัว ปั๊มมาตลอด และได้จัดโซนห้องน้ำที่สู่สุขลักษณะให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมได้เข้ามาใช้กันอย่างสะอาดอย่างปลอดภัย ซึ่งน้อยคนในภาคเอกชนที่จะมองเห็นว่าการสุขาภิบาลมันมีความสำคัญกับคนในชุมชนเป็นยังไงครับผมขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยให้ทุกท่านเชิญชวนมาใช้บริการกัน ในปั๊มที่แห่งนี้ที่ท่าชนะ
ในความสำเร็จในครั้งนี้นะครับผมในนามตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับขอขอบคุณผู้ประกอบการนะครับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอนะครับอบต.นะครับท่านผู้ในการโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ทั้งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอและก็รพสตทุกรพสตในอำเภอท่าชนะนะครับขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
รัฐท้องถิ่นชุมชนมารวมมือสร้างเมืองสุขภาพ เพื่อ
พี่โค้ชคะมาวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ส้วมของที่นี่นะครับก็คือเราเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าเป็นวิวัฒนาการนะครับของส้วมของห้องน้ำตั้งแต่สมัยครั้งก่อนโน้นนะครับไม่ว่าจะเป็นส้วมสังกะสี ส้วมหลุมต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเล่าเรื่องราวตั้งแต่อดีตนะครับมาจนถึงปัจจุบันได้เพราะว่าเขาสามารถที่จะเอามาเขาเรียกว่าปรับปรุงนะครับจนถึงเป็นห้องน้ำที่ใช้ในปัจจุบันและก็นอกเหนือจาก เขาเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่ที่เอามาให้น้องๆเด็กๆได้ดูกันนะครับก็ นี่ก็คือเขาเรียกว่าสุดยอดส้วมของที่นี่ครับ
ท่านผู้ชมคะที่นี่เป็นสุดยอดความภาคภูมิใจของอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้สารคดีสั้นพาชมชวนคิดพิชิตฝันสร้างแรงบันดาลใจในมุมมองใหม่ๆในงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี สำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่แหละคือภาพความหวัง ของเมืองสุขภาพดี วิถีไทย เมืองสุขภาพดีสู่วิถีคนไทย80ยังเจ้าเตะ
ขอบคุณศูนย์อนามัยที่ 11 กับ Bird Eye View นะคะ เป็นไงคะส้วมซุปเปอร์เทพ
หน้าเกลือกกลิ้งมาก
หน้าเกลือกกลิ้งมาก
น่าไปนอนใช่ไหม
ช่วงนี้เขานิยมนะพัฒนาส้วม
ใช่ ประมาณว่าโรงแรมระดับ5ดาวกันเลยทีเดียว
สวยสวยก็น่าจะพัฒนาให้หมดทุกปั๊มนะ
นะสวย
ใช่ แล้วเมื่อกี้เห็นช็อตหนึ่งที่เขามีห้องน้ำระดับเทพปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้เขาตัดไปช็อตที่เป็นห้องน้ำที่กั้นด้วยสังกะสี
สังกะสี
แต่ว่าพอเราดูโถดูโอ่งที่ใช้ใส่เนี่ยเขาสะอาดมาก
ก็สะอาด
ยังเลิศอยู่
ใช่ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใช้วัสดุเลิศหรูในการทำห้องน้ำแต่ว่าสุดยอดก็คือความสะอาด
ความสะอาด
ใช่ถ้า
นะคะ
อืม
เข้าไปแล้วออกมาต้องกินยาพาราเซตามอลนี่ไม่เอานะคะ
ไม่เอาไม่เอา
<chuckles>
เหลือเชื่อค่ะเขาบอกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเมื่อพาราเซตามอลยาสามัญประจำบ้านที่หลายๆคนต่างนึกถึงเป็นอันดับแรกไม่ว่าจะปวด
อืม
ค่ะ
หัวปวดขาเป็นแผล
เออแก้ปวด
คิดอะไรไม่ออกคุณเครียดคุณก็กินพารา
อืม ยาวิเศษแก้สารพัดโรคอย่างนั้นเหรอเออไม่ใช่
ซึ่งมันใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ใช่อ่ะคุณขานะคะการศึกษาล่าสุดจากมหาวิทยาลัยรัฐโอไฮโอค่ะเขาบอกว่าแสดงให้เห็นเลยว่ายาพาราเซตามอลนั้นแม้จะช่วยบรรเทาอาการปวดได้แต่มันก็มีผลข้างเคียงนะ
<chuckles>
ค่ะ
จ๊ะ
อืม
ทำให้การตอบสนองทางอารมณ์ของคนเราเนี่ยลดน้อยลงหรือเรียกง่ายๆทำให้เรามีอารมณ์เย็นชาเฉยเมยต่อสิ่งรอบข้างมากขึ้นนั่นเอง
ค่ะ
อืมนะคะ
ไม่ต้องใช้อวัจนภาษากับฉันเพราะฉันไม่รู้เรื่องต้องมาสะกิดแล้วบอกเพราะฉันเฉยชาแล้ว
<laughs> ฉันเฉยไปแล้ว
อ๋อ
ฉันเฉยไปแล้ว
ตอนนี้
ไม่บวกยาพารามาไงเมื่อเช้าถึงคิวพี่แล้วเห
<laughs> ใช
ถูกต้อ่ง
รอ ขอโทษค่ะวันหลังจะไม่ทานยาพาราเยอะเกินไปนะ
<chuckles>
<laughs>
คะเขาบอกว่าโดยนักจิตวิทยาสังคมจากมหาวิทยาลัยรัฐโอไฮโอเนี่ยได้ทำการศึกษากับนักศึกษาที่เป็นอาสาสมัครกว่า 82 ท่านนะคะเ
ค่ะ
ค่ะ
พื่อค้นหาความแตกต่างทางอารมณ์ของผู้ที่ได้รับประทานยาพาราแล้วก็ผู้ที่ไม่ทานยาพารา
อืม
โดยเขาเนี่ยได้แบ่งนักศึกษาเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งให้ทานยาพาราเซตามอลส่วนอีกกลุ่มหนึ่งให้ทานแป้งใน
อืม
อืม
ปริมาณที่เท่ากันก็ประเภทแป้งอัดเป็นแคปซูลอะไรประมาณนั้นนะคะ
เป็นแคปซูลเป็นเม็ด
ค่ะ
ก็คือ 1,000 มิลลิกรัม เมื่อผ่านไป 1 ชั่วโมงซึ่งเป็นเวลาที่ยาออกฤทธิ์นักจิตวิทยาเนี่ยเขาก็จะเริ่มถามคำถาม
อืม
โดยให้นักศึกษาทั้ง2กลุ่มเนี่ยดูภาพทั้งหมด 40 ภาพ
ค่ะ
และให้นักศึกษาแต่ละคนเนี่ยได้ให้คะแนนความรู้สึกที่มีต่อภาพโดยให้คะแนนตามลำดับก็คือถ้าให้คะแนนเป็นบวก5เนี่ยแสดงว่าความรู้สึกด้านบวกที่ สุดนะคะก็คือด้านบวกที่ดีที่สุดและถ้าลบ5เนี่ยคือความรู้สึกด้านลบมากที่สุดนั่นเอง
อืม ใช่ค่ะ
เขาก็มีวิธีของเขา
ถ้าให้คะแนนบวก5คือแสดงว่าดีมากและลบ5 คือแย่มากนะคะผลออกมาค่ะว่านักศึกษากลุ่มที่รับประทานยาพาราเซตามอลเนี่ยนะคะให้คะแนนกับรูปที่มีอารมณ์ในแง่บวกและแง่ลบเนี่ยน้อยกว่าผู้ที่รับประทานยาแป้งค่ะ
อืม แย่มาก ค่ะ
อืม
และเมื่อให้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยประเมินว่าภาพที่ได้เห็นนั้นมีอิทธิพลต่ออารมณ์ของตนเองมากเท่าไหร่นะคะเรียงลำดับตั้งแต่1ถึง10ก็พบว่าผู้ที่รับประทานยาพาราเซตามอลนะคะมีผลคะแนนอยู่ที่ 5.8 ค่ะ
อืม
ในขณะที่ผู้ที่รับประทานยาแป้งนั้นมีผลคะแนนอยู่ที่ 6.76 นะคะ
เยอะกว่า
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่ากลุ่มที่รับประทานยาพาราเซตามอลค่ะมีความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆน้อยกว่าคนที่ไม่ได้กินยาพาราเซตามอล
อืม
ผลวิจัยเขาออกมาอย่างนี้
ไม่ต้องไปกระตุ้นซะให้ยากกินพารามา
อืม
เขาบอกว่า
เยอะ
ใช่เขาบอกว่า
ค่ะ
<chuckles>
ทั้งนี้ทีมนักวิจัยก็จะวางแผนที่จะทำการวิจัยถึงผลข้างเคียงทางอารมณ์กับยาแก้ปวดชนิดอื่นๆอาทิเช่นไอบูไพรินนะคะแอสไพรินว่ามีผลข้างเคียงเช่นเดียวกับยาแอสไพรินหรือไม่นะคะเพื่อหาสาเหตุของผลข้างเคียงนี้ต่อไปด้วย
อืม ค่ะ
ใช
ก็
่
นี่เป็นแค่การทดลองหนึ่งเท่านั้นที่แสดงให้เห็นว่า
มี
มันเกิดเอฟเฟกต์แบบนี้นะ
ใช
แต่บางสิ่งที่คิดอยู่ก็คือถ้าเกิดว่าเขาออกมาเตือนอะไรอ่ะของนั้นน่ะมักจะขายดีนะ
่ อืม
ยิ่งเขาเตือนเนี่ยจะยิ่งซื้อไม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็เหมือนที่บอกไปไปหาหมอหมอไม่จ่ายยาก็ไปโกรธหมอ
ซื้อไปทำไม ก็ไปซื้อ
โกรธหมอ
ทำไมยาพาราสักเม็ดยังไม่ให้ฉันเลย
ไม่ก็ไม่ให้
อย่างนี้เดี๋ยวต้องออกตัวนิดนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านว่าเรามีเจตนาจะโจมตีบริษัทผลิตยาพาราหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่
เนี่ย เปล่า เปล่
ไม่ใช
เพราะว่ายา
า
่
พาราเซตามอลเนี่ยเป็นยาสามัญประจำบ้านที่ทางองค์การเภสัชกรรมเนี่ยเขารับรองแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทุกอย่างเนี่ยก็หมายถึงว่าเราเจตนาจะบอกว่าพึงใช้ประโยชน์จากยาพาราอย่างถูกวิธีและเหมาะสมกับโรคอาการที่เราจะ
ยัง อา
ถูก
บรรเทา
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ต้องมันไม่ใช่ยารักษาโรค108นะคะ
อืม
ไม่ใช่ยา
ไม่ใช
ที่จะทานได้ตลอด
เทวดาไม่ใช่ยาเทพ
่
เวลา
พูดถึงเรื่องของสุขภาพกันวันนี้จริงๆแล้วมีคลิปวิดีโอมาฝากกันด้วย
ปิดท้ายได้ไหม
ค่ะ
ปิดท้ายได้
เอาไว้ปิดท้ายแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เวลาหมดแล้วนะคะเอาเป็นว่าสามารถติดตามรายการคุยสบายสไตล์สาวสาวได้ทุกวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
8:30 ถึง 9 โมงทาง NBT Nakhonsithammarat วันนี้เวลาหมดแล้วเรา3คนลาไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปปิดท้ายรายการมาให้คุณผู้ชมได้ดูสนุกๆกันนะคะเวลาหมดค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
그만하래. 네가 어디에서 뭘 하던 이젠 정말 상관 안 할게. 비켜줄래. 이제 와 울고불고 매달리지 마. 'Cause I don't care. I don't care. 'Cause I don't care.